สวัสดีครับวันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์หัวละ 99 บาทครับกับขนมจีน ป้าพรขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับเปิดบริการก็9 โมงถึง2 ทุ่มเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ป้าครับ ก็จะมีขนมจีนหลายหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันได้ นี่เป็นขนมจีนนะครับ ก็จะมีน้ำยาปู น้ำยาปูอย่างนี้โอ้โหน้ำยาปูนี่แนะนำเลยครับห้ามพลาดนะครับ น้ำยากะทิ น้ำยากะทิก็ลูกชิ้นเยอะเลยนะครับ ก็น้ำยาแซลมอน อันนี้แกงเขียวหวานไก่ครับไก่แบบเน้นๆแล้วก็น้ำเงี้ยวห้ามพลาดสำหรับคนที่ชอบกินน้ำเงี้ยวนะครับ น้ำเงี้ยวนะครับ น้ำเงี้ยว น้ำยาป่าที่ผมบอกไปแล้วตีนไก่เต็มเลยครับจัดเต็มตีนไก่แบบ เปื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะมี แกงไตปลาสำหรับคนใต้นะครับรวมถึง น้ำพริกสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็มีอาหารเสริมอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ไข่เจียวฮอทดอกข้าวผัดนะครับผัดผักคั่วกลิ้งไก่ทอดนะครับ ทุกอย่างก็เป็นบุฟเฟ่ต์หมดนะครับผักต่างๆ รวมถึงมีของหวานด้วยนะครับ ส่วนน้ำนี่ก็จะเป็น refill นะครับ29 บาทนะครับ รวมถึงมีส้มตำให้ตำเองได้ด้วยนะครับจานชามก็สะอาดดีนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว ไก่มะระนะครับแตงโม ผักนี่เยอะไปหมดนะครับ ไม่ต้องเบียดเสียดกันนะครับการจัดการได้ดีนะครับ นี่ครับรวมถึง มีไข่ตุ๋นด้วยนะครับหน้าลอง ผัดกะเพราเกลียวนะครับ นะครับประมาณนี้ร้านสะอาดมากโล่งนะครับ เดี๋ยวไปกินกันเลย สวัสดีครับวันนี้พบกับขนมจีน ป้าพรขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับเดี๋ยวมาวันนี้ ผมเอาน้ำยาที่ถ่ายไปก่อนหน้าผมเอาน้ำยาป่า น้ำยากะทิและน้ำยาปูมานะครับอันนี้น้ำยากะทิน้ำยาปู อันนี้น้ำยาป่านะครับโอ้โหป่านี่ไก่นี่ลุยเลยนะครับขาไก่นี่ครับและนี่ก็มีพวกแกงเขียวหวานตีนไก่แกงอันนี้ น้ำเงี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เป็นน้ำพริกสำหรับเด็กที่ไว้กินของหวานนะเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเลย มาชิมรสชาติถ่ายภาพร้านโดยรวม หัวเท่าไหร่ครับเนี่ยหัวละ99 บาทนะครับ เด็กเนี่ย49 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูเอาผมขอน้ำยาปูก่อนแล้วกัน น้ำยาปูนะครับ น้ำยาปูโอ้โหตรงนี้ไม่สะใจ ใส่แน่นๆไปเลยครับน้ำยาปู น้ำยาปูนะครับแล้วก็ใส่ผักไปหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวมาชิมกันนะครับน้ำยาปูจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ จะหวานไหมจะเปรี้ยวเค็มไหม รสชาติกลางๆนะครับเผ็ดไม่มากครับกินได้อ่ะต่อไปครับ ต่อไปน้ำยากะทิ ต่อไปน้ำยากะทิเนี่ยโอ้น้ำยากะทินี่ ดูครับลูกชิ้นปลาเพียบเลยนะ น้ำยากะทินะครับ น้ำยากะทิผมขอใส่นิดหน่อย ใส่นิดหน่อย นะครับเดี๋ยวมาดูน้ำยากะทิกัน น้ำยากะทินะครับ ไม่เผ็ด น้ำยากะทิไม่เผ็ดนะครับน้ำยาปูจะเผ็ดกว่าเล็กน้อยครับต่อไป น้ำยาป่า น้ำยาป่านี่ท่าทางจะเผ็ดนะ ผมเป็นคนไม่กินเผ็ดด้วย นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่อยู่ชลบุรีนะครับชลบุรีก็ น้ำยากะทินะครับน้ำยาป่านะ น้ำยาป่า น้ำยาป่าจะออกนัวเล็กน้อยแต่ใส่ตีนไก่เยอะมากนะครับ ใครที่ชอบกินตีนเปล่าเนี่ยกินได้เลยนะนี่นะครับ ต่อไปมาดูน้ำเด็ก อันนี้น้ำเด็กน้อย น้ำพริกนะครับตอนเด็กกับผมก็กินแต่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำพริกจะเป็นยังไง รสชาติก็หวานโอเคนะครับ หลักที่มาต้องกินต้องเป็นน้ำยาปูนะครับน้ำยาปูนี่ห้ามพลาดเลย น้ำยาปูโอเคนะครับ ไก่ถึงลุยเลยนะครับ ก็หัวละ99 บาทอยู่ชลบุรีครับมากินได้ แล้วก็ผมมีไข่ตุ๋น ดูหน่อยแอดมินนี่ไข่ตุ๋น เมนูพิเศษมีไข่ตุ๋นนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยไหม หมดนะครับไข่ตุ๋น ใครที่มาห้ามพลาดเลยผมบอกกันน้ำยาปูโอเคนะครับน้ำยาปู ตีนไก่นี่เปื่อยๆเลยนะครับตีนไก่เดี๋ยวลองดูแกงเขียวหวานหน่อย เขียวหวานนี่เป็นตีนไก่นะครับ น้ำนี่จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ครับ29 บาท
Refill
29 บาทนะครับ
เติมไม่อั้น
มีส้มตำสามารถทานได้ด้วยส้มตำสามารถ
ตำเอง
ตำอันนี้ตำเองนะครับใครตำไม่เป็นก็ทางร้านตำให้ไหม
ตำเอง
ตำเองของร้าน อันนี้อะไรปูปลาร้าตำไทยเหรอ
ปูปลาร้า
โอเคครับ โอเค ใครจะมาก็มาได้เลยครับสี่แยก พลับพลาไชยศีรษะนินจาเก่านะครับ เปิดประมาณ9 โมงนะครับ ปิดท้ายด้วยของหวานครับ ไอติมรสมะม่วงกับมะนาวพร้อม มันเชื่อม นี่ครับไอติมนะครับไอติมตักก็มีครับร้านนี้นะครับ สายหวานอย่างเราห้ามพลาด ของที่ตบตูดก่อนกลับบ้านนอนครับ ที่เหลือก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแค่นี้ครับ